ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะขอบคุณนะคะ
ย่างไม่ทัน
ร้านนี้
ยังไม่ทันยังไม่ทัน
คนคนยังแน่นเหมือนเดิมย่างไม่ทัน
ข้าวเหนียวสิบบาทนะคะ
อืม
ยังย่างไม่ทันดูนะครับ ยังไม่ทันเลยครับ
อืม
ข้าวเหนียวก็เหลือแค่นี้ค่ะ
ฮะ
ฮะ ฮะ
ข้าวเหนียวหมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ข้าวเหนียวก็จะหมดแล้ว นี่หมดแล้ว
แล้ว
เก่งอ่ะ
หมดอย่างนี้แล้วบ่ายนี้จะขายอะไรล่ะครับ
เฮ้ยเก่ง
อ้าว
นี่นี่เก่งเก่งสุดยอดเลย <laughs> หัว
หมดแล้วแล้วบ่ายจะขายอะไรครับ
โคตรเก่งเลยอ่ะพี่ <laughs> สุดยอดเก่งมากเลยเนี่ยพี่เอก
เหนียวไหมคะ ยี่สิบบาทค่ะ
ข้าวเหนียวจะหมดแล้วจ้าร้านนี้อย่ามาช้านะ สุดยอดสุดยอด
ได้เดี๋ยวขี้เกียจขับรถกลับมาเอาน้ำจิ้ม
อืม
ถ้ารถช่องต้องมาเสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะว่าเขาจะมาแค่เสาร์อาทิตย์ครับผม
อืม เขามาทุกวัน
เอามาทุกวันเหรอ
เขามาทุกวันเลย
เอฟ ซี บอกว่ามาไม่เคยเจอเลย
มาทุกวันเขาหมดเร็ว
ที่ต้องมาอย่าเกินอย่าเกินบ่ายสองนะพี่นะ
แน่นไก่ย่างสู้สู้เขาบอกไก่ย่างสู้สู้
อืม
ไก่ย่างเพิ่งไป
สู้ตลอดช่วยโชว์ให้หน่อย
น้ำท่วมมาพี่
อิ่ม
โชว์ให้หน่อยโชว์
เอาโชว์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 
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยนี่พี่ตุ้ยการันตี
อืมอร่อยอร่อย
นี่พี่ นี่พี่เนี่ยไปช่วยไก่ช่วยเชียงรายมาสองร้อยกว่าโล
อืม
ทำครัวมา
อืม เอาไก่ไปทำโรงครัวมา
ใช่
สองร้อยกว่าโล ไปมา ไปร้านฝนตก เอาฝาหม้อปิด เฮ้ยอยากกินนี่ นี่นี่น้ำยาป่า
ลมแรงครับพี่ระวังลมนะลมมาแล้วนะ พี่ลมมาแล้วระวังด้วย
อืม นี่ดูตีนเนี่ย
อืม
อืม
สะเออะแดกชอบกินตีนครับ
อยากอยาก
นะฮะ
นี่นี่พี่เอาพี่เอาชุดหนึ่งนะเอาตีนไก่ ใส่ถุงเลยใส่ถุงเลยใส่ถุงใส่ถุง ได้ได้เนี่ยน่ากินมากเลย อร่อยร้านเนี้ยน้ำยาป่า
นี้ยูทูบเบอร์เริ่มไลฟ์สดกันแล้วเริ่มเข้า
น้ำยาป่าใช่ไหม น้ำยาป่านะมาเลย
สี่แล้วครับ
ไป ผักแล้วแต่หยิบผักแล้ว
สี่ตัวยง
อืม
ตามด้วยมือนาง
มา
เชิญเลยค่ะนาง
หมูทอดมารวยมา ระวังฝนมานะลูก
ระวังกันฝนด้วยนะครับ
ไลฟ์ ตีกี่ไลฟ์
น้ำมันระวังนะพี่ ยกเข้ามาลบข้างในนะ
ใครมาก่อนก็ลงสลับกันไปแล้วแต่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ มาพร้อมกันเลย
เท้าเท้าเท้าชิคเก้น
อืม
อันนี้
เครื่องแน่นๆนะครับ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย แล้วก็จะมี
ใครเดินมาทางนี้นะเดินมาร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยด้วยนะ
ระวังเต็นท์นะครับระวังเต็นท์นะครับลมแรงครับ
นี่นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
อันนี้คือเที่ยวโหดไทย
เครื่องแน่นเครื่องแน่น ถ้ามาร้านนี้แล้วเดินมาให้สุดตลาดเลยนะ
อ่า
ที่นั่งมีที่นั่งมีนะ
ที่นั่ง
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเลยร้านเนี้ยเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ไม่มีที่ไหนนะมีแต่ร้านเนี้ยเพราะว่าเพราะอะไรเปล่าเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบโบราณอ่ะ
โบราณแบบสุโขทัยเลย
เนี่ยมีหมู
ที่สุโขทัยก็เดี๋ยวสุโขทัยกับไส้นี่ครับไส้ถั่วยาว
พี่เอกดูหมูดิหมูหมูดู
นี่ไส้ถั่วยาวไม่ใช่ถั่วงอก
หมู
อ้าวไม่เห็นยาวเลย
ทำไมอ่ะตัดแล้วสั้น
อืม สั้น
ตัดสั้นแล้วไงไม่เลยไม่ยาว
<laughs> ไปสุดท้ายเลยใช่ไหม
เอาเพาะถั่วใช่ไหมฮะ
อืม เพราะมันเพราะมันตัดสั้นแล้ว
ค่ะ เอกเอ้ย
สวัสดีครับพี่เอกสวัสดีอ๋อต้นบอกว่าสวัสดีพี่พี่ยาด้วยนะครับคิดถึงพี่ยาแล้วทุกคนเลย
อืม
ยังไม่ได้เข้ามาหาเลยครับ
มาดิ
ต้นต้นบอกสวัสดีพี่ยา
มาดิ
พี่ยาบอกมาสิต้น
มาดิอามันยังมาเลย
ว่างเข้ามาแล้วต้นนะต้นเลยมาอยู่ไปไม่ได้
เฮ้ย เป็ดหมดแล้วเหรอเป็ด เป็ดหมดแล้วเหรอ โอ้โหตายห่า
ถ้าฝนไม่มาหมดไปแล้ว
เหลือนิดเดียวแล้วเป็ด
แค่นี้
เป็ดร้านเนี้ยเพิ่งมาขายได้สามสามวัน
สบายดีครับครอบครัว
วันเนี้ยวันที่สามแต่ขายดีทุกวันเลยนะ นี่ทำไมขายดีอ่ะ โอ้ เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ขายดีเห็นไหมพี่เอก อยู่ตรงนู้นก็ขายดีอยู่ตรงนี้ก็ขายดีมันอยู่ที่ของของเขา ใช่
คุณสงกรานต์บอกสวัสดีครับสวัสดีพี่ยาด้วย
ถ้าฝนไม่มาหมดแล้ว เสาร์อาทิตย์หน้าก็จองที่ตรงนี้ไปเลยนะ ลงประจำไปเลยเพราะตรงนั้นเขาถอยรถมาเอาของไง อ้าวร้านร้านเป็ดเนี่ยอยู่ข้างร้านหมูนะ
ครับอยู่ข้างนั้นหมู
มาเลยร้านเนี้ยอร่อย ร้านเป็ดมาทุกเสาร์อาทิตย์ร้าน
ไปเที่ยวดูตรงโน้นหน่อยตรงร้านก๋วยเตี๋ยว
ไป ไปร้านก๋วยเตี๋ยว